ในโลกของการเทรดที่เต็มไปด้วยเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิค Fibonacci Retracement ถือเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ได้รับความนิยมสูงสุด คลิปนี้จะพาคุณไปทำความเข้าใจหลักการทำงาน วิธีใช้ และกลยุทธ์การเทรดร่วมกับเครื่องมืออื่น เพื่อปลดล็อกศักยภาพของ Fibonacci ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือไขความลับ Fibonacci หาจุดเข้าเทรดคมกริบด้วยสัดส่วนทองคำ ความมหัศจรรย์ของ Fibonacci คือเมื่อนำตัวเลขที่เกิดจากผลรวมของตัวเลข สอง ตัวก่อนหน้า เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า แปด ไปเรื่อยๆ นี้มาคำนวณอัตราส่วนที่จะได้ค่าที่เรียกว่าสัดส่วนทองคำหรือ Golden Ratio ซึ่งเป็นค่าที่พบเห็นได้ทั่วไปตามธรรมชาติ สัดส่วนเหล่านี้ถูกนำมาใช้เพื่อคาดการณ์ระดับราคาที่น่าสนใจ ซึ่งตลาดอาจเกิดการพักตัวหรือกลับตัว ระดับ Fibonacci ที่สำคัญจากสัดส่วนทองคำเหล่านี้ได้แก่ สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบ หกสิบเอ็ดจุดแปด หลายคนอาจงงกับวิธีการตี Fibonacci Retracement จำง่ายๆ สองข้อดังนี้ครับ คือ หนึ่ง ถ้าเราเห็นว่าหุ้นจะกลับตัวเป็นแนวโน้มขาขึ้น เราก็ลากจากจุดต่ำสุดไปหาจุดสูงสุดของแนวโน้มขาลงก่อนหน้า เราจะได้แนวรับเมื่อตอนที่ราคาเขาย่อตัว ในทางตรงข้ามครับ ถ้าเราคิดว่าราคาหุ้นหรือ ที เอฟ อี เอ็กซ์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยกำลังจะลงตีง่ายๆครับ ก็คือเราต้องหาจุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดของแนวโน้มขาขึ้นก่อนหน้าให้เจอ แล้วเราก็ลากจากจุดสูงสุดไปหาจุดต่ำสุด เพื่อหาแนวต้านตอนดีดตัวกลับนั่นเอง จำง่ายๆครับ เราจะต้องดูหาจุดต่ำสุดกับจุดสูงสุดของแนวโน้มก่อนหน้าให้ได้เสียก่อน เรามารู้จักโซนที่สำคัญที่สุดก็คือ Golden Zone กันนะ จุดที่เทรดเดอร์ทั่วโลกจับตามากที่สุดคือโซนระหว่าง ห้าสิบ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือบริเวณที่ราคามักจะย่อตัว หรือดีดตัวมาทดสอบก่อนที่จะไปต่อตามเทรนด์เดิม เป็นจุดเข้าที่ได้เปรียบอย่างมาก Fibonacci เพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ การผสมผสานเครื่องมือยืนยันเทรนด์อย่างเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย จะช่วยเพิ่มความแม่นจำและลดสัญญาณหลอกได้อย่างมาก ง่ายๆครับ ถ้าราคาอยู่เหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นั่นหมายความว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น มองหาจังหวะซื้อ แล้วก็ตีไฟโบ โดยการหาจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของแนวโน้มขาลงก่อนหน้า แล้วเราก็ตีเข้าไป ถ้าอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็เกิดเทรนด์ขาลงใช่ไหม ก็มองหาจังหวะ sell ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมองก่อนตีก็คือ เราต้องหาจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดของแนวโน้มขาขึ้นก่อนหน้า เท่านั้นเองเราก็จะตีไฟโบตามแนวโน้มขาลงได้ อี เอ็ม เอ สองร้อย จะช่วยยืนยันแนวโน้มและเราจะตีไฟโบได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้น กลยุทธ์เข้าซื้อมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆ เทรนด์เกิดเมื่ออยู่ในแนวโน้มขาขึ้นใช่ไหม อี เอ็ม เอ สองร้อย ตีไฟโบ จากจุดต่ำสุดไปหาจุดสูงสุด รอราคาย่อตัวลงมาที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ รอ confirm อีกอย่างห้ามเข้าทันที รอเกิดแท่งเทียนกลับตัวเป็นแท่งเขียว ปิดเหนือโซนให้ได้ก่อน Stop Loss ตั้งไว้ใต้ระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็ได้ เปอร์เซ็นต์นะ เออ กลยุทธ์ขายล่ะ เป็นยังไง เหมือนเดิมครับ ห้า ข้อ เทรนด์ต้องอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ตีไฟโบ โดยการหาจุดสูงสุด และจุดต่ำสุดของแนวโน้มขาขึ้นก่อนหน้า เราก็ตีจำง่ายๆครับ ตีจากขวาไปซ้ายเสมอ รอราคาดีดตัวกลับที่ Golden Zone ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้ามเข้าทันทีเหมือนกัน รอจนเกิดแท่งเทียนกลับตัวเป็นแท่งแดง ปิดในโซนหรือต่ำกว่าให้ได้ก่อน Stop Loss ตั้งไว้เหนือระดับ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ข้อควรระวังตรงนี้พวกเราต้องให้ความสำคัญสักนิดหนึ่ง ห้ามใช้ใน Time Frame เล็ก Fibonacci Retracement ทำงานได้ไม่ดีในกราฟรายนาที ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ นาที เพราะมีสัญญาณรบกวนหรือ noise สูงมาก Fibonacci Retracement จะทำงานได้ดีในกราฟใหญ่ตั้งแต่ สี่ ชั่วโมงขึ้นไป สองร้อยสี่สิบ นาที หรือ Day หรือ Week จะยิ่งแม่นยำ เพราะมันสะท้อนพฤติกรรมของมวลชนได้ดีกว่า แต่อย่าลืมครับ ไม่มีอะไรแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเทรดคือความน่าจะเป็นต้องรอสัญญาณยืนยันเสมอ เรามาสรุปปรัชญาการเทรดของ Fibonacci Retracement กัน มีด้วยกัน สาม ข้อ เทรดตามเทรนด์หลักเสมอ ใช้ Fibonacci Retracement หาจุดเข้าในทิศทางเดียวกับเทรนด์เพื่อเพิ่มโอกาสชนะตลาด สอง ใช้ร่วมกับเครื่องมืออื่น เช่น อี เอ็ม เอ หรือ Price Action เพื่อเพิ่มความมั่นใจ สาม อดทนรอ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการรีบเข้าเทรด แต่มาจากการรอจังหวะที่ใช่และชัดเจน เมื่อเข้าใจหลักการเหล่านี้ Fibonacci Retracement จะกลายเป็นอาวุธที่สำคัญในคลังแสงการเทรดของคุณ ช่วยให้คุณหาจุดเข้าออกที่ได้เปรียบและจัดการความเสี่ยงได้อย่างเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ปกติแล้วคุณใช้ indicator ตัวไหนคู่กับ Fibonacci มาพูดคุยกันได้ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ